การติดตั้งพื้นไม้เทียม wpc บริเวณรอบสนาม การติดตั้งนี้จะเป็นรูปแบบแท่นปรับระดับ พื้นจะแข็งแรงได้ ฐานรองต้องแน่นเสียก่อน เมื่อปรับระดับแท่นตามความเหมาะสมแล้ว เริ่มทำการใส่รางยึดให้ได้ระดับ โดยใช้เครื่องวัดระดับน้ำเพื่อความแม่นยำ ทำแบบเดียวกันจนครบตามตารางเมตร ต้องให้ความสำคัญอย่างมากเกี่ยวกับระดับของพื้น เพราะจะส่งผลต่อการติดตั้งและการใช้งานในอนาคต ต่อไปทำการใส่คลิปล็อกเพื่อการต่อแผ่นไม้เทียม wpc ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆ จนครบเพื่อความต่อเนื่อง เราก็จะได้พื้นไม้เทียม feeling ธรรมชาติ รอบบริเวณสนามอย่างสมบูรณ์และสวยงาม หากท่านใดสนใจวัสดุไม้เทียม wpc สามารถจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท Tilethailand